มาลมตีแล้วยังไงต่อแม่ ลมตีตรงนี้ปลิวปุ๊บ ตรงนี้ปิดหน้าปุ๊บ มันจะไปลักษณะนี้ ลมตีแบบนี้ใช่ไหม ทุกคนเสื้อตัวนี้มันเอาอยู่จริงๆ มันรับจบทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องใส่หมวก ไม่ต้องใส่แมส ไม่ต้องใส่โม่งอะไรทั้งนั้น คือปิดทุกอย่างเนี่ย เขาจะปิดอย่างเงี้ย ปิดไปเลย ตอนนี้จะไปไหนหมวกเหมือกไม่ต้อง ถุงมงถุงมือไม่ต้อง เสื้อตัวนี้ตัวเดียวเอาจบทุกคน เอาอยู่แบบรับจบนะ จบยังไงมาดู มาดูเลย เดี๋ยวทำให้ดู จบจริงๆ อะ หนึ่ง ถุงมือไม่ต้อง เพราะว่าเขามีที่ล็อกมือเวลาขี่มอเตอร์ไซค์กำแฮนด์ใช่ไหมทุกคน เสื้อตัวนี้เขาดีมากๆ เขามีที่ล็อกมือให้ด้วยเวลาเรากำแฮนด์มอเตอร์ไซค์ ตัวเนี้ยเขาจะปิดนิ้วของเราไม่ให้เราโดนแดด ไม่ให้เราโดนแดด สีผิวมือกับแขนก็คือจะสม่ำเสมอกัน จะสม่ำเสมอกันทุกคน แล้วหมวกไม่ต้องแล้วนะ หมวกไม่ต้องพก แมสไม่ต้องใส่ มงโม่งไม่ต้องมา เสื้อตัวเดียวจบ จบไม่จบทุกคน ปึ้ง ปึ้งมากกว่านั้นคือ จึ้ง แค่เสื้อแล้วก็แว่นจบ ขี่มอเตอร์ไซค์อะ ไป กำแฮนด์ไป ปื๊ด อะ เวลาลมมา ลมตีทุกคน เสื้อตัวนี้เวลาลมตีเขาออกแบบมาอย่างดี ลมมา ลมตีแล้วยังไงต่อแม่ ลมตี ตรงนี้ปลิวปุ๊บ ตรงนี้ปิดหน้าปุ๊บ มันจะไปลักษณะนี้ ลมตีแบบนี้ใช่ไหม ทุกคนเสื้อตัวนี้มันเอาอยู่จริงๆ มันรับจบทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องใส่หมวก ไม่ต้องใส่แมส ไม่ต้องใส่โม่งอะไรทั้งนั้น คือปิดทุกอย่างเนี่ย เขาจะปิดอย่างเงี้ย ปิดไปเลย แล้วซิปไม่บาดจมูก เพราะว่าช่วงซิปที่ปิดหน้าเรา เขาเก็บซิปมาให้อย่างดี เห็นปะ เนี่ยมันดูออก เนี่ย ตรงเนี้ยคือซิปปกติ แล้วพอมาถึงช่วงหน้าปุ๊บ ทางร้านเขาคิดมาแล้ว เขาออกแบบมาอย่างดีทุกคน แล้วกันแดดคือดี กันแดดคือแบบ เนี่ย ใส่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ใส่ไปยิ้มไป เอาจริงๆ จากความรู้สึกเราเลยนะ จากผู้ใช้จริง เวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์เราตากแดดใช่ไหม ปกติเสื้อแขนยาวทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ มันจะดูดซึมแดดแล้วเราจะร้อนที่แขน แต่พอใส่ตัวเนี้ยคือจบ ไม่ร้อนแขนไม่ร้อนผิว ใครอยากได้นะ เดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ให้ เขาเก็บลายพงลายผมให้เรียบร้อยเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์ ถ้าไม่ใส่แว่นก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้คือเราติดใส่แว่นเพราะว่าเหมือนรู้สึกเจ็บตา เนี่ยเขาจะปิดให้เราแบบนี้เลย ปิดแม้กระทั่งคิ้วอะทุกคน เหลือไว้แค่ลูกตา หูเหอไม่ดำอีกต่อไป ใครอยากได้นะ กดที่ตะกร้าเหลืองตรงนี้เลยทุกคน ตรงนี้นะ บางคนถามว่าสนใจสั่งตรงไหน กดที่ตะกร้าเหลืองได้เลยแม่ สีบางสีอาจจะหมดแล้ว เพราะว่าคือขายดีมากๆ ช่วงนี้เขาแบบ คนกำลังแบบ คือมันใส่ง่ายอะ แค่หยิบเสื้อตัวเดียวก็ออกนอกบ้านได้แล้ว ไม่ต้องพกถุงมงถุงมือไป เวลาใส่ก็แบบเสียเวลาเนาะ เราใส่เสื้อตัวนี้ตัวเดียวคือจบ หมวกแมสไม่ต้อง ตัวเดียวจบ